สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารเลย วันนี้มากินอาหารจีน อยู่ที่ไทยมานานแล้วอะ เวลากลับมาที่จีนมีหลายอย่างไม่ค่อยชินเลย อยู่ที่ไทยเวลาเราไปกินที่ร้านอาหารอะ เขาจะมีน้ำแข็งฟรีให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอยู่ที่จีนอะ เขาจะให้เติมชาหวานเลย ถ้าอยากเอาน้ำแข็งอะ ส่วนใหญ่จะไม่มีเลย แล้วอย่างที่สองคืออยู่ที่ไทยเวลาเราเรียกแท็กซี่อะ จะมีมอเตอร์ไซค์ให้นั่งใช่ไหมคะ ทางเร็วก็ถูกใช่ไหมคะ แต่ว่าอยู่ที่จีนอะไม่มีมอเตอร์ไซค์เลย ถ้าอยากไปทางเร็วก็ถูก ต้องเดินไปแล้วไปนั่งรถไฟใต้ดินเลย แต่ว่าฉันอะขี้เกียจเดิน คิดถึงมอเตอร์ไซค์เลย <laughs> แล้วอย่างที่สามคืออยู่ที่ไทยเราใช้ Google ใช่ไหมคะ แต่ว่าอยู่ที่จีนไม่มี Google เลย อันนี้คือไม่ค่อยชินจริงๆเลย